สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็มีแนวทางดีๆ มาแบ่งปันเพื่อนๆเกม Soul Knight Prequel กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นวิธีการหาดาบแดงอันใหม่นะครับ ก็ไม่ทราบว่ามีใครนะครับที่ได้ดาบแดงไปคนละกี่อันกันแล้วนะครับ ซึ่ง rate drop ก็ไม่ง่ายไม่ยากจนเกินไปนะครับ ผู้เล่นมือใหม่และผู้เล่นมือเก่านะครับ ที่กำลังตามหาดาบแดงอันใหม่กันอยู่ ก็สามารถมารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ และโดยปกติแล้วนะครับ บอสที่ drop ดาบแดงนั้นก็จะเป็นบอสอัศวินดำนะครับ และจะเป็นบอสตัวเดียวเลยนะครับที่ drop ดาบแดง ทั้งดาบแดงเก่าและดาบแดงใหม่นะครับ เวลาที่บอสออกนั้นก็คือเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม ดังนั้นนะครับการหาดาบนั้นย่อมมีเวลาจำกัด แต่สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีวิธีการหานะครับอยู่สองแบบด้วยกันที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ก็จะเป็นการหาดาบแดงในเวลานะครับ และการหาดาบแดงนอกเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงนั้นครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับในวิธีแรกนั้นนะครับ ก็จะเป็นการหาดาบแดงนอกเวลาที่บอสออกนะครับ ก็จะมีอยู่แค่หนึ่งช่องทางเท่านั้นนะครับ ก็คือว่าเราเข้ามาตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นไอคอนรูปปีศาจที่มีเขานะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาพบกับบอสอยู่มากมายเลยนะครับ ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเลื่อนลงมานะครับ หาบอสอัศวินดำนะครับ สำหรับการท้าทายนั้น เราจะต้องใช้นะครับ อยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ ก็คือว่าหนึ่งนะครับ ใบบอสห้าตัวที่ทำเป็นรายวันนะครับ เพื่อที่เรานะครับจะได้ใช้ใบบอสห้าตัวร่วมกับการตีบอสอัศวินดำไปทีเดียวเลยนะครับ ก็จะได้ผลที่คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเสียนะครับ ก็คือว่าเราต้องเสียหิน ember อันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีฟ้าหรือว่าสีเหลืองนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ขั้นต่ำนั้นนะครับ เราจะต้องเสียครั้งละ ห้าสิบ ก้อน ก็สมมุติว่านะครับ ผมก็ทำการเลือกหิน ember สีเหลืองอันนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ก็ใช้ไป ห้าสิบ ก้อน จากนั้นนะครับก็ทำการกดท้าทายได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาตีกับบอสอัศวินดำโดยตรงเลยนะครับ ก็ทำการกำจัดนะครับไปตามปกติ ถ้าโชคดีนะครับเราก็อาจจะได้ดาบแดงตกมานะครับ แต่ถ้าไม่ตกนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ได้ทำการบันทึกลงในใบบอสห้าตัวนะครับ ก็เก็บสะสมให้ถึงห้าตัวแล้วก็ไปตีทีเดียวเลยนะครับ สำหรับในคราวนี้นะครับก็จะมาลองเป็นสีฟ้าบ้างนะครับห้าสิบก้อน ก็ทำการตีไปตามปกติเลยนะครับ ก็ลุ้นว่านะครับจะตกหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ตกนะครับก็ตีวนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ข้อควรระวังอยู่หนึ่งอย่างนะครับ ถ้าคุณจะทำแบบนี้คุณต้องมีหินเอมเบอร์ในจำนวนที่เพียงพอนะครับ และตอนนี้นะครับผมก็ทำการตีไปจนครบแล้วนะครับ เราก็สามารถกดใบบอสห้าตัวได้แล้วนะครับ ก็ทำการกดใช้ใบไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าดาบนั้นจะตกหรือไม่นะครับ ก็ยังไม่ตกนะครับ วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีสำหรับคนที่ไม่มีเวลารอบอสอัศวินดำเกิดตามเวลานะครับ ก็อาจจะต้องลงทุนหินเอมเบอร์กันบ้าง แต่ก็มีโอกาสนะครับได้ดาบแดงเหมือนกันนะครับ และวิธีที่สองนะครับสำหรับคนที่มีเวลารอบอสนะครับ ก็คือต้องมาตีตามเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม หากเราเข้ามาใน map แล้วนะครับ ไม่เจอบอสหัวม่วงก็คือบอสหัวม่วงไม่ลงตาม map ที่เราต้องการนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะเราจะไม่ง้อบอสหัวม่วงอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดเข้ามาใน map ป้อมรกร้างนะครับ แล้วทำการเลือกตรงนี้นะครับเข้าสู่ดันเจียนฉายภาพสำหรับในส่วนนี้นะครับแนะนำให้เลือกเป็นตัวเลขสีแดงนะครับทำไมถึงต้องเลือกเป็นตัวเลขสีแดงนั้นก็หมายความว่า เพราะตัวเลขสีแดงนั้นจะตีดันแค่เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับมันก็จะทำให้เราไปถึงบอสได้ไวขึ้นนะครับไม่เสียเวลา แต่หากบางคนนะครับที่การคำนวณชิปอาจจะน้อยอยู่นะครับก็ไม่สามารถตีตัวเลขสีแดงได้นะครับก็ไปเลือกตัวเลขสีขาวนะครับแต่ตัวเลขสีขาวนั้นนะครับจะทำให้เราตีดันเจียนแบบเต็มเลยนะครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราช้าต่อการไปเจอบอสนั่นเองนะครับ และแล้วนะครับผมก็ทำการเลือกที่ระดับครับเจ็ดสิบสามก็แล้วกันนะครับ สำหรับเลขการคำนวณด้านล่างนี้นะครับหากการคำนวณใครที่ยังน้อยอยู่นะครับก็ให้เก็บขีดเปอร์เซ็นต์ด้านล่างนี้นะครับให้เยอะๆเข้าไว้นะครับยิ่งมีเยอะเท่าไหร่นะครับบอสยิ่งตายง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่สำหรับผมนั้นแล้วนะครับ damage มันทะลุเกินบอสไปแล้วนะครับ จึงทำการขอวิ่งเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา พอเราเจอบอสแล้วนะครับก็ทำการกำจัดไปตามปกตินะครับ พอบอสตายนะครับก็ให้เราสังเกตเลยนะครับว่าดาบแดงนั้นตกหรือไม่นะครับหากใครไม่อยากรอเก็บของก็กดออกไปได้เลยนะครับ แต่สำหรับผมนั้นงกนิดหน่อยนะครับก็ต้องเก็บของนะครับแต่เราจะเปิดเฉพาะที่เป็นหีบทองเท่านั้นนะครับ หีบภาพฉายเราไม่ต้องเปิดนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราสามารถทำพร้อมกับใบบอสห้าตัวด้วยยิ่งดีนะครับก็จะได้ทั้งสองเด้งเลยนะครับ ซึ่งผมก็ทำแบบนี้นะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตกนะครับถ้าไม่ตกเราก็ตีวนไปวนมา เพราะว่าเวลานั้นมีจำกัดนะครับต้องตีให้ทันก่อนที่จะถึงสองทุ่มนะครับ ซึ่งในตัวผมเองก็ได้มาหลายอันและตอนนี้ก็ได้ทำการหยุดหาไปแล้วนะครับ เพราะเรานั้นนะครับได้ออฟที่ต้องการมาแล้วนะครับ และนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งอันนะครับที่ดาบแดงตกมาแล้วนะครับ ก็ตกไม่ง่ายและไม่ยากจนเกินไปนะครับอยู่ที่เราจะทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ตกเองนะครับ และต่อไปนี้นะครับเรามาดูความสามารถของดาบแดงกันดีกว่านะครับ ดาบแดงใหม่นั้นนะครับมีความสามารถอย่างไรกันบ้าง และผมนะครับก็ทำการเอาดาบแดงเก่าและดาบแดงใหม่มาเทียบกันให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ สำหรับทางด้านซ้ายนี้นะครับจะเป็นอันใหม่นะครับและทางด้านขวาจะเป็นอันเก่าซึ่งสองอันนี้นะครับก็อยู่ในระดับ S นะครับแล้วทำการตีบวกสิบทั้งสองอันเลยนะครับ สำหรับดาบแดงใหม่นั้นนะครับจะมีพลังโจมตีอยู่ที่เจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับและพลังเวทเจ็ดร้อยยี่สิบห้าซึ่งจะมีทั้งสองค่าเลยนะครับส่วนอันเก่านั้นนะครับจะมีแค่พลังโจมตีอย่างเดียวนะครับแต่ค่อนข้างที่จะแรงกว่าอยู่ที่นะครับ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด ซึ่งถ้าเป็นอาชีพนะครับที่โจมตีแบบไฮบริดอย่างอาชีพ Death Knight นะครับก็ถือว่าดาบแดงอันใหม่นี้มาตรงสายเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีทั้งพลังโจมตีและพลังเวทนะครับซึ่งการคำนวณ damage นั้นนะครับจะนำทั้งสองค่านี้มาใช้ในการคำนวณด้วยนะครับ ในส่วนของจิตวิญญาณนั้นนะครับอันใหม่จะเป็นเสียงกระซิบแห่งความมืดนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันก็เป็น skill ที่เรามีอยู่แล้วนะครับจะทำหน้าที่นะครับในการล็อกศัตรูนะครับแล้วทำการเชื่อมโยงด้วยโซ่นะครับกับศัตรูนั้นแล้วทำ damage ธาตุมืดกับศัตรูนะครับ ก็คืออันเดียวนะครับกับ skill อันนี้เลยนะครับ เสียงกระซิบแห่งความมืดนี้นะครับมันจะทำให้เราสามารถใช้โซ่เชื่อมโยงกับศัตรูได้หลายอันนะครับหรือว่าศัตรูหลายตัวนั่นเองนะครับ และในส่วนจิตวิญญาณของดาบอันเก่านะครับจะเป็นจิตวิญญาณอัศวินดำอันนี้จะทำให้โจมตีแล้วนะครับติดเลือดไหลนะครับ และในส่วนไอเทมผูกชะตาตั้งต้นนะครับของดาบแดงอันใหม่นะครับจะเป็นขโมยชีวิต และอันเก่านะครับจะเป็นเข้าตัว ซึ่งถ้าเราจะมาใช้ดาบใหม่นะครับเราต้องทำการรีหาเข้าตัวนะครับมาร่วมกับขโมยชีวิตนะครับซึ่งในความคิดผมนะครับแบบนี้ถึงจะดีนะครับแต่หากเป็นผู้เล่นท่านอื่นอาจจะบิ้วไปอีกทางหนึ่งก็อาจจะใช้ไอเทมผูกชะตาอันอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ของแต่ละคนนะครับ สำหรับผมนะครับใช้เป็นเข้าตัวแล้วก็ใส่ชิปเข้าตัวไปอีกทีนึงนะครับ และ option ตั้งต้นนะครับของดาบแดงอันใหม่นะครับจะเป็นความเสียหายจากธาตุความมืดเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ก็ตรงสายสำหรับ Death Knight อีกแล้วนะครับเพราะว่ามันจะสามารถ boost damage นะครับเพิ่มได้ดีมากเลยนะครับ และในส่วนของออฟของดาบเก่านะครับก็จะเป็นความเสียหายปกติ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความแตกต่างกันระหว่างดาบเก่าและดาบใหม่นะครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจิตวิญญาณของดาบอันใหม่นะครับทำงานอย่างไรกันบ้างและ skill เวลาชาร์จโจมตีนั้นนะครับจะมีเอฟเฟกต์แบบไหนนะครับ สำหรับการทดสอบนั้นนะครับทดสอบในวาเคลี่นะครับ เมื่อเวลามี monster เยอะๆนะครับตัวเรานั้นนะครับจะทำการล็อกเป้าหมายและเชื่อมโซ่นะครับระหว่างเราและ monster ดาบอันใหม่นี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถล็อกเป้าหมายได้หลายตัวมากขึ้นนะครับและเป้าหมายที่โดนล็อกนั้นนะครับจะโดน damage ธาตุมืดแรงขึ้นไปด้วยนะครับ และสำหรับในส่วนของการชาร์จโจมตีนั้นนะครับก็จะเป็นการระเบิดแฉกๆสีแดงแบบนี้นะครับแก่เป้าหมายจำนวนมากด้วยนะครับก็คือว่ามันก็จะเป็น skill โจมตีหมู่นะครับ damage นั้นก็ค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ และสำหรับตั้งแต่นะครับที่ได้ดาบแดงใหม่มานี้ Death Knight ผมนะครับก็ทำ damage ได้เพิ่มมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยแก่เพื่อนๆที่อยากจะลองฟาร์มหากันดูบ้างนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้ลองใช้ดาบแดงใหม่กันดูเยอะๆเลยนะครับและก็ขอให้มีความสนุกนะครับกับการเล่นเกมนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปหน้านั้นนะครับจะได้นำบิวนะครับของ Death Knight ที่ผมทำการปั้นมานะครับมาแบ่งปันให้เพื่อนๆที่อยากเล่นอาชีพ Death Knight ได้ดูกันนะครับ ก็รอติดตามชมในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ และอย่าลืมนะครับทำการกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ